ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสำหรับอิสราเอล ขอบคุณคนอิสราเอล ขอบคุณดินแดนอิสราเอล จากพี่น้องครอบครัวอิสราเอล ท่านรักข้าพเจ้ามาก ทำกรีนคาร์ดให้ข้าพเจ้า ส่งข้าพเจ้าเรียน ครอบครัวอิสราเอลจนแทบอยู่ในสายเลือดของข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณคำสอนอาจารย์หน่อย ในหัวข้อทำไมต้องอวยพรอิสราเอล ตอนคำอธิษฐานที่ดีที่สุดเพื่ออิสราเอล ข้าพเจ้าอยากจะเริ่มต้นด้วยคำว่าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสำหรับอิสราเอล ขอบคุณคนอิสราเอล ขอบคุณดินแดนอิสราเอล ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าจะ แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับคนอิสราเอล ข้าพเจ้าเติบโตกับครอบครัวอิสราเอลหรือคนยิวและมาอยู่สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นข้าพเจ้ารู้แต่ว่ามีหมู่บ้านคนอิสราเอลที่ข้าพเจ้าอยู่คือนิวยอร์ก USA ข้าพเจ้าไปตั้งแต่อายุ 12 ข้าพเจ้าไปเรียนและไปทำงานมีครอบครัวที่นั่น ตอนนั้นครอบครัวอิสราเอลเป็นครอบครัวหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้จักและครอบครัวที่ข้าพเจ้าได้เคยทำงานด้วยตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งกลับมาเมืองไทยทำงานอยู่ที่นั่นประมาณ 20 ปี อยู่กับครอบครัวนี้ตลอด แรกๆข้าพเจ้าเข้าไปในโรงงานเย็บผ้า ข้าพเจ้าไปแค่เป็นเด็กตัดด้าย แต่ต่อมาพระเจ้ายกชูมาเป็นหัวหน้าคนงานเย็บผ้า ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าข้าพเจ้ารับเชื่อที่นี่ และข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าโปรดปรานข้าพเจ้า จากพี่น้องครอบครัวอิสราเอล ท่านรักข้าพเจ้ามาก ทำกรีนคาร์ดให้ข้าพเจ้า ส่งข้าพเจ้าเรียน และ ข้าพเจ้า สามารถทำงานในประเทศอเมริกาอย่างไม่ต้องหลบซ่อน ขอบคุณครอบครัวอิสราเอลจนแทบอยู่ในสายเลือดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า ข้าพเจ้ารักแผ่นดินอิสราเอล ข้าพเจ้ารักพี่น้องอิสราเอล ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณอาจารย์หน่อย ที่นำคำสอนทำไมต้องอวยพรอิสราเอลตอนคำอธิษฐานที่ดีที่สุดเพื่ออิสราเอลทำให้ข้าพเจ้าได้นึกถึงเหตุการณ์ช่วงที่อยู่กับครอบครัวอิสราเอล วันที่อาจารย์หน่อยนำพวกเราอธิษฐานเพื่อขอบคุณสำหรับอิสราเอล ขอบคุณดินแดนอิสราเอล ขอบคุณคน อิสราเอล ขอบคุณประชากรอิสราเอล และวันนั้นข้าพเจ้าก็ทรุด ลงไปคุกเข่าหมอบกราบลงกับพื้น พร้อมกับน้ำตาไหลแบบหยุดไม่อยู่ จากวันนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานขอบคุณการอธิษฐานวิงวอน ขอบคุณอาจารย์หน่อย ที่ทำให้ข้าพเจ้าได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับอิสราเอลอีกครั้ง และทำให้เห็นภาพเมื่อ 60 ปีก่อนตอนที่ข้าพเจ้าอยู่กับเขา ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าทำไมข้าพเจ้าถึงผูกพันกับคนอิสราเอล ผูกพันกับประเทศนี้ และผูกพันกับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ ขอถวายเกียรติแก่พระเจ้าเพียงผู้เดียว เมื่อวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม ข้าพเจ้าได้ทำงานที่พระองค์อวยพรให้นั้น พระพรก็หลั่งไหล มากมาย แบบ 60-70 ออเดอร์ต่อวัน จึงทำให้ทำ overtime ต่อเนื่อง จนถึง 4 ทุ่ม ข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บหน้าอกจากการทำงานที่เพียงแต่คิดว่าวันพุธข้าพเจ้าต้องไปแคร์และต้องให้อาจารย์คมเอกวางมือจะหาย และนึกถึงข้อพระคัมภีร์มาระโก 5:25-34 เราก็จะหายโดยพระเจ้ารักษาผ่านทางมืออาจารย์คมเอกก็เราก็จะหาย แล้วก็เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าจริงๆ โดยความเชื่อพระเจ้าหายทันทีไม่มีอาการเลย เมื่อออกจากแคร์คืนนั้นขอบคุณพระเจ้าพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเยโฮวาที่รักษาให้หายทุกโรคโดยความเชื่อขอบคุณพระองค์ ขอบคุณอาจารย์คมเอก ขอบคุณอาจารย์หน่อย ช่วงนี้ข้าพเจ้าได้รับพระพรมากมายค่ะ ข้าพเจ้าเพียงแต่นึกว่าอยากได้จักรยานขี่ไปทำงาน ซึ่งอาจารย์หน่อย ได้กรุณา บอกว่าจักรยานเอาไปซ่อมสิ แล้วพี่ตุ๊กเอาไปขี่ได้เลย ขอบคุณพระเจ้า และช่วงปลายเดือนที่ ข้าพเจ้า คิดว่าจะซื้อรองเท้าผ้าใบสักคู่ ก็มีผู้หญิงแถวเอวานาซึ่งข้าพเจ้า เคยนำกล่อง ที่บริษัทไปให้เธอ เธอก็มารอรับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง เธอก็นำรองเท้าผ้าใบอย่างดี แพงมาคู่หนึ่งและกระเป๋าสตางค์สีแดงอย่างสวยงาม ซึ่งราคาก็พอสมควรขึ้นหลักพัน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ช่วงนี้อาจารย์สอนเรื่องการหว่านทำตามที่พระวิญญาณทรงนำก็ทำตามได้มาเป็น10 เท่าของที่หว่านไป ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่4ข้อ19บอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าดูแลลูกของพระองค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงดูแลท่านจากสวรรค์พระองค์จะส่งคนมาช่วยเราพระองค์ส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ดีๆจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในสวรรค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอเชิญท่านมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปได้ทำผิดพลาดในชีวิตกลับใจจากความบาปและเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่เรานำสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความยากจนออกจากชีวิตของเราและพระองค์ประทานสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราและรวมถึงชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พี่น้องเชื่อในใจรับประกาศด้วยปากและกลับใจจากความบาปและพี่น้องจะมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมเป็น christian มาแล้ว40 ปีพระเจ้าดูแลชีวิตของผมตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆนะครับผมไม่ได้มาพูดทฤษฎีแต่มีประสบการณ์ส่วนตัวขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูกด้วย ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซู นั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่3ลูกจะเดินตามพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ เชื่อฟังพระองค์กลับใจจากความบาปทุกวัน และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมดีใจมากที่พี่น้องตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเหมือนกับที่ผมทำมาเมื่อ40กว่าปีมาแล้วผมไม่เคยผิดหวังเลยนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้พบคริสตจักรที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อเรื่องชีวิตที่บริสุทธิ์และดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าจริงๆนะครับสอนให้รักพระเจ้าสุดใจสอนให้รักกันและกันและจริงใจกับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำทางพี่น้องนะครับดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เติบโตไปในทางของพระเจ้าและขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับและอย่าลืมมาฟังคำสอน หลายๆตอนชุดต่างๆมากมายของคริสตจักร New Hope นะครับ พระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ